การคำนวณนะคะหาปริมาณกรดไฮโดรคลอริกในน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะจากการไตเตรต ซึ่งตัวอย่างของเราเป็นกรดใช่ไหมคะ แสดงว่าเราต้องไปไตเตรตกับเบสนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นการไตเตรตประเภทกรดเบส ซึ่งเบสนะคะ ที่เราจะไตเตรตด้วยเนี่ยก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งเป็นสารละลายมาตรฐานทุติยภูมินะคะเตรียมแล้วความเข้มข้นไม่แน่นอนต้องนำไป standardization ก็คือเทียบมาตรฐานให้ได้ความเข้มข้นที่แน่นอนก่อนนะคะ จุดประสงค์ค่ะ เพื่อหาปริมาณกรดไฮโดรคลอริกในน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ เราก็จะรู้ว่าเนี่ยในน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ย มันจะมีองค์ประกอบก็คือกรดไฮโดรคลอริกอยู่ซึ่งเป็นแบบกรดแก่มากเลยมีคุณสมบัติในการกัด นะคะภาพสิ่งสกปรกให้หลุดลอกออกมา เรามาดูทฤษฎีค่ะ กรดไฮโดรคลอริกนะคะ อีกชื่อหนึ่งก็คือเรียกว่ากรดเกลือนะคะ สูตรโมเลกุลก็คือ HCl นะคะ จัดเป็นกรดแก่กรดแก่แสดงว่าอันตรายไหมอันตรายนะคะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ มีคุณสมบัติเป็นได้ทั้งของเหลวและแก๊สนะคะ หากอยู่ในสภาวะแก๊สนะคะจะเรียกว่าไฮโดรเจนคลอไรด์ เมื่ออยู่ในสถานะของเหลวจะเป็นสารที่ไม่มีสี นะคะหรือมีสีเหลืองอ่อนมีกลิ่นฉุนนะคะแล้วก็มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรงนะคะเพราะเป็นกรดแก่ต้องระมัดระวังไม่ให้สัมผัส กับ ร่างกายของเรา การหาความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริกนะคะอาศัยหลักการไตเตรตกรดเบสซึ่งกรดไฮโดรคลอริกมันเป็นกรดใช่ไหมคะ เราก็จะนำสารละลายกรดไฮโดรคลอริกที่ต้องการทราบความเข้มข้นเนี่ย มาไตเตรตกับสารละลายมาตรฐานของโซเดียมไฮดรอกไซด์ นะคะโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นสารละลายมาตรฐาน โดยมีฟีนอลทาลีนเป็น indicator นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมการการเกิดปฏิกิริยานะคะ HCl บวกโซเดียมไฮดรอกไซด์ ได้โซเดียมคลอไรด์บวกน้ำ อย่างที่บอกไปนะคะโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็น สารละลายมาตรฐานอะไรคะทุติยภูมินะคะต้องผ่านการ standardization ก็คือเทียบมาตรฐานก่อน กับสารละลายมาตรฐานปฐมภูมิ ก็คือ KHP นะคะ โพแทสเซียมไฮโดรเจนพทาเลตนั่นเอง ถ้าเราเตรียมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เทียบมาตรฐานเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาไตเตรตกับกรดตัวอย่างได้เลย อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ สารเคมีมีอะไรบ้าง สารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เราเตรียมขึ้นแล้วนะคะ อันนี้จะอยู่ในไหน อยู่ในบิวเลต นะคะ อยู่ในบิวเลต อันนี้เราเป็นคนเตรียมและทราบความเข้มข้นแน่นอน อันนี้นะคะ จากการทดลองแรก เราเตรียม อันนี้จะเป็นตัวอย่างของครูนะคะ ความเข้มข้น 0.1706 โมลาร์นะคะ อันเนี้ยที่ เป็น ค่าที่ เรานำไปเทียบมาตรฐานก็คือ standardization แล้ว นะคะ เราก็จะรู้ความเข้มข้นที่แน่นอนของมัน แล้วเราก็มาไตเตรกับตัวอย่างได้ ตัวอย่างไฮโดรคลอริกก็คือน้ำยาล้างห้องน้ำของเราก็จะใส่ในขวด รูปชมพู่นะคะ แล้วก็จะมี indicator คือฟีนอฟทาลีน วิธีการทดลองนะคะ เราก็จะ pipette ตัวอย่างกรด HCl นะคะ ก็คือน้ำยาล้างห้องน้ำ 1 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ pipette น้ำกลั่น ลงไป 9 มิลลิลิตรนะคะ เพราะว่า ไฮโดรคลอริกเนี่ย ในน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยมันจะแบบมีความเข้มข้นสูง เราก็เลยนำมา แค่ 1 มิลลิลิตรเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเรานำมาเยอะเนี่ย อาจจะต้องแบบใช้สารในการไตเตรตเยอะ แล้วเหตุผลที่เราเติมน้ำลงไป นะคะ เพื่อให้การไตเตรตเนี่ยสามารถ มองจุดยุติที่ชัดเจน ถ้าเรา pipette ตัวอย่างไปแค่ 1 มิลลิลิตรเนี่ย ปริมาตรมันน้อยมาก บางทีมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกนัก เราก็เลยเติมน้ำกลั่นลงไปนะคะ แต่ว่าเนื้อสารจริงๆจะมีแค่ 1 มิลลิลิตรเท่านั้น เติมน้ำกลั่นไป เพื่อให้ไตเตรตได้ง่ายขึ้น มองสีได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือตัวอย่างก็คือ pipette กรดไฮโดรคลอริกมา 1 มิลลิลิตรใส่ขวด รูปชมพู่ แล้วก็ pipette น้ำกลั่น 9 มิลลิลิตรใส่ขวดรูปชมพู่ แล้วก็หยด indicator นะคะ 2-3 หยด แล้วก็มาไตเตรตกับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ จนกระทั่ง เปลี่ยนจาก ใส เป็นสีชมพูอ่อน นะคะ ก็จะถึงจุดยุติ แล้วเราก็จะทราบปริมาตรที่ใช้ไปนะคะ ในบิวเลต เราก็นำมาคำนวณหาความเข้มข้นนะคะ ของกรดไฮโดรคลอริกในตัวอย่างล้างห้องน้ำนะคะ ในหน่วยโมลาริตี้และ เปอร์เซ็นต์โดยมวลขอโทษค่ะ เปอร์เซ็นต์โดยปริมาตร นะคะคำนวณ 2 หน่วย นะคะ อันนี้จะเป็นตารางบันทึกผลนะคะ ให้เราเขียนไปด้วยว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์สารละลายมาตรฐานของเราเข้มข้นเท่าไหร่ อันนี้ตัวอย่างของครูคือมันเข้มข้น 0.1706 โมลาร์เขียนไว้ก่อน จากการทดลองแรกนะคะที่เราเอาไป standardization แล้ว รู้ความเข้มข้นที่แน่นอนแล้ว ในตารางปริมาตรของตัวอย่างที่ใช้คือเท่าไหร่คะ ตัวอย่างเราคือ1มิลลิลิตร ปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะที่ใช้ในการไทเทรตดูจากไหน ดูจากในบิวเรตที่ใช้ไปนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะของครูใช้ไป 26.9 27.00 26.70 นะคะ การเปลี่ยนสีของ indicator ก็คือ ใสไปเป็นชมพูอ่อน ความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริกตัวอย่างอันนี้ เราจะคำนวณนะคะ จากความสัมพันธ์ กรดไฮโดรคลอริกบวกโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ จะได้ โซเดียมคลอไรด์ กับน้ำ นะคะ ก็จะได้ โมล HCl หาร 1 1 มาจากนี้ เท่ากับโมล NaOH หาร 1 1 คือมาจากอันนี้ อันนี้ถ้าหาร 1 นะคะ ก็ได้ตัวมันเอง จากนั้นเราก็แปลงเป็นมิลลิโมล ของ HCl เท่ากับมิลลิโมล ของโซเดียมไฮดรอกไซด์ จากนั้นเราก็แปลงเป็น M คูณ V M ของใคร M ของ HCl V ของใคร V ของ HCl เท่ากับ M ของใครของ NaOH V ของใคร V ของ NaOH นะคะ ซึ่งอันนี้เราต้องการรู้ความเข้มข้นหรือปริมาณของกรดไฮโดรคลอริกก็คือโมลาร์ของไฮโดรคลอริกตัวนี้ใช่ไหมคะ เราก็ยึดตัวนี้เอาไว้ แล้วก็ย้าย V HCl จากคูณย้ายไปหารนะคะ อันนี้เราก็แทนค่าเลยโมลาร์ของ NaOH นะคะ ก็คือสารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เราเทียบมาตรฐานแล้วนะคะ อันนี้ของครูก็คือ 0.1706 นะคะ อันนี้แต่ละกลุ่มก็คือแทนค่าของตัวเองไปนะคะ แต่ละกลุ่มจะไม่เหมือนกัน ปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้นะคะ การทดลองที่ 1 นำมาแทน ของครูจะเป็น 26.90 หารด้วยปริมาตร HCl นะคะ เท่าไหร่คะ คือ 1 มิลลิลิตร คือเนื้อของตัวอย่างที่เราปิเปตใส่ขวดรูปชมพู่ไป คือ 1 มิลลิลิตร นะคะ คำนวณแล้วได้ 4.5891 นะคะ หน่วยเป็นโมลาร์นะคะ หรือโมลาริตี้ แล้วก็ทำค่านี้ มาใส่ในตารางการทดลองที่ 1 นะ แสดงการคำนวณในตัวอย่างที่ 1 มานะคะ แล้วก็ที่เหลือให้เรากดเครื่องคิดเลขเอา จากนั้นค่ะ เมื่อได้การทดลอง 3 ค่านะคะ เราก็ นำมาเฉลี่ยค่ะ ก็คือนำ3ค่าที่เราคำนวณได้เมื่อกี้นะคะ มาบวกกัน แล้วก็หาร 3 ค่ะ หารจำนวนข้อมูล ก็จะได้เป็น 4.5834 เขียนหน่วยมันด้วยคือโมลาร์นะคะ แล้วก็เอาไปแทนใส่ในตาราง 4.5834 นะคะ อันนี้คือคำนวณความเข้มข้นมาในหน่วยโมลาร์นะคะ ต่อมาค่ะ ครูให้คำนวณ นอกจากหน่วยโมลาร์แล้วเนี่ย คำนวณเป็นร้อยละโดยปริมาตรด้วยนะคะ ก็คือร้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตร เราจะเรียกว่าร้อยละโดยปริมาตรได้ นะคะ เราก็จะแปลงหน่วยโมลาร์ให้เป็นร้อยละโดยปริมาตร ซึ่ง สูตรที่เกี่ยวข้องนะคะ ในการแปลงหน่วยโมลาริตี้เป็นร้อยละโดยปริมาตรคืออะไร คือโมลาร์เท่ากับ 10 คูณเปอร์เซ็นต์คูณ D หารมวลโมเลกุล สูตรนี้นะคะจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างโมลาริตี้แล้วก็ร้อยละโดยปริมาตรหรือร้อยละโดยมวล นะคะ แต่ถ้าร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะจะเป็นโมลาร์ โมลาร์เท่ากับ 10% หารมวลโมเลกุลนะคะ อันนี้คือจะเป็นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร แต่ถ้าเป็น อันนี้ ร้อยละโดยปริมาตร นะคะ หรือร้อยละโดยมวลจะเป็นสูตรนี้จะมีตัว D อยู่ด้วยนะคะ D คืออะไร D คือความหนาแน่นนั่นเอง ซึ่ง D นี้ D เป็นของใครก็คือของ HCl นั่นแหละ นะคะ เราก็แทนค่าเลย 10 คูณเปอร์เซ็นต์อ่ะ ขออภัยค่ะ เราย้ายข้างก่อน เราต้องการรู้เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ที่เหลือมวลโมเลกุลหารอยู่เราย้ายไปเป็นคูณ 10 มันคูณอยู่ย้ายลงไปเป็นหาร D ด้วยนะคะ จากนั้นเราก็แทนค่าลงไป กระดาษไม่พอ โมลาร์คือเอาตัวที่เราเฉลี่ยแล้วนะคะ เนี่ยตัวเนี้ยของ HCl 4.5834 คูณมวลโมเลกุลของใครของ HCl ก็คือ 36.5 นะคะ หารด้วย 10 คูณกับ D D ของ HCl ในที่นี้นะคะ ก็คือ 1.18 นะคะ อันนี้นะคะก็จะคำนวณได้นะคะ 14.18% นะคะ โดยปริมาตร สรุปนะคะ อันนี้ครูยกมาเขียนตรงนี้ ดังนั้น นะคะ ตัวอย่าง HCl นะคะ เข้มข้น เราก็จะสรุป2คำตอบเลยก็คือหน่วยโมลาร์กับหน่วยเปอร์เซ็นต์ 4.58 เอาตัวที่เฉลี่ยมา 5834 โมลาร์นะคะ ตัวนี้ หรือ ร้อยละ 14.18 โดยปริมาตรนะคะ อันนี้ก็สรุปคำตอบ ต่อมาค่ะ เราจะ ให้นักเรียนนะคะ สรุปผลการทดลองด้วยตัวเองนะคะ โดยอ้างอิงจาก การทดลองที่แล้วก็คือหาปริมาณกรดอะซิติกในน้ำส้มสายชูนะคะ ให้อ้างอิงเราสามารถปรับเปลี่ยนคำพูดอะไรอย่างนี้ได้เพิ่มเติมได้นะคะ โอเคค่ะ